วิธีสังเกตคนที่มีความสุข เขาจะพยายามไม่อยากรู้เรื่องของใคร เขาจะไม่พูดทำร้ายใคร เขาจะอยู่ในมุมความสุขเล็กๆของเขา เขาจะไม่ตัดสินใคร เขาจะยินดีกับทุกความสำเร็จของคนอื่น เขาจะให้กำลังใจมากกว่าซ้ำเติม อยู่ด้วยแล้วเราจะรู้สึกมีความสุข และรู้สึกปลอดภัย เขาจะไม่อะไรกับอดีตและหวั่นไหวกับอนาคต เขาจะไม่คิดเล็กคิดน้อยกับบางเรื่องจนเกินไป เขาจะปล่อยวางกับเรื่องราวในอดีตได้ไว เขาจะไม่โฟกัสเรื่องที่ทำให้ทุกข์ หลายคนวิ่งหาความสุขจากคนโน้น จากคนนี้ ชอบตั้งความหวังว่าคนรอบข้าง ต้องรัก ต้องดูแล ต้องเข้าใจ ต้องให้ แต่พอไม่ได้ก็เที่ยวโทษคนโน้นคนนี้ เพื่อนๆคะ จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของความสุขในทุกๆเรื่อง อยู่ที่ตัวเรานะคะเพื่อนๆ